มาดูเรื่องราวเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพียงข่าวลือหรือว่าเรื่องจริงนะ หลังจากที่มีชาวเน็ตเนี่ยเขาไปจับผิดรูปของภรรยาสาวของ Jay Chou นั่นเองนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าตอนนี้อาจจะกำลังตั้งท้องลูกคนที่ 3 อยู่ค่ะ ในวัน New Year Eve นะคะซูเปอร์สตาร์หนุ่มชาวไต้หวันอย่าง Jay Chou ค่ะ ได้โพสต์รูปที่ตัวเขาแล้วก็ภรรยาสาว Hannah Quinlivan นะคะที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาตั้งแต่ปี 2015 กำลังสังสรรค์ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยค่ะ ว่าภรรยาสาวสวยวัย 27 ปีของ Jay Chou ในวัย 41 ปีอาจจะกำลังตั้งท้องอยู่ก็ได้นะคะ เนื่องจากภาพดังกล่าวนั้นผ่านการ Photoshop มาอย่างแนบเนียนค่ะชาวเน็ตนะคะได้ตั้งข้อสังเกตว่าเอวแล้วก็หน้าท้องของสาวฮันนาในรูปที่มันมีการถูกลดขนาดลงนะคะเนื่องจากแผ่นไม้ด้านหน้าของฮันนาดูเบี้ยวเล็กน้อยค่ะ ในขณะที่ขาเก้าอี้ด้านหลังนะคะก็ดูผิดรูปเช่นกัน เพราะเป็นการปรับให้เอวของฮันนานั้นดูเล็กลง แต่ต้องเช็ครูปนี้เนี่ยผ่านจากโปรแกรม Photoshop นะคะหรือไม่ก็ Lightroom เท่านั้น เพราะว่าการปรับภาพให้อยู่ในระดับที่เนียนมากๆ โดยที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยการดูแบบปกติ โดยที่ไม่ต้องซูมเข้าไปดูไกลๆนั่นเองค่ะ
ซึ่งถ้าหากการทำหน้าที่ของนักสืบของชาวเน็ตเป็นจริงแล้วก็นะครับในขณะนี้ฮันน่าครับก็กำลังตั้งท้องลูกคนที่ 3 อยู่ โดยเธอและ Jay Chou ครับมีลูกด้วยกันแล้ว 2 คนก็คือโรมิโอนะฮะลูกชายคนเล็กวัย3 ขวบครับแล้วก็แฮทเวย์ลูกสาวคนโตวัย 5 ขวบ ทางด้านตัวฮันน่าเองครับก็เคยให้สัมภาษณ์นะฮะว่าเธอเองเนี่ยก็อยากจะมีลูก 3 คน แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามครับทางเอเจนซี่ส่วนตัวของเจโจบอกว่าฮันน่าเนี่ยไม่ได้กำลังตั้งท้องเหมือนกับที่นักสืบชาวเน็ตเช็คเอาเองจากรูปถ่ายแต่อย่างใดครับ เนื่องจากเธอดูเหมือนผู้หญิงที่ท้อง เพราะสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่เท่านั้น แต่ชาวเน็ตที่เช็คภาพจากโปรแกรม Photoshop ครับต่างก็มั่นใจว่าภาพนี้เนี่ยผ่านการปรับแต่งแน่นอน ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตกลุ่มนี้เชื่อว่าฮันน่ากำลังตั้งท้องอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีการปฏิเสธจากทางเอเจนต์ของเจโจแล้วก็ตามครับ